มาดูวิธีแก้เบื่อตอนอยู่บ้านกันนะครับ ถึงแม้ว่าบางครั้งคุณอาจจะคิดว่าการได้นอนอยู่บ้านเฉยๆนั้นไม่ต้องออกไปไหนเลย จะเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมและสบายที่สุดแล้วนะครับ แต่การที่คุณได้อยู่บ้านทุกๆวันโดยไม่ได้ออกไปไหนเลยนั้น เป็นเวลาหลายๆวันมันก็จะรู้สึกเบื่อขึ้นมาบ้างเลยครับ และก่อนที่คุณจะเบื่อไปมากกว่านี้ ผมขอให้คุณมาดูวิธีแก้เบื่อตอนอยู่บ้านแบบยาวๆกันเลยครับผม เริ่มจากวิธีที่หนึ่งกันเลยนะครับ ก็คือการดูหนังหรือดูซีรีส์ซึ่งเป็นวิธีที่หลายคนคงจะนึกถึงเป็นอันดับแรกๆเลยแน่นอนครับ เพราะว่าถ้าคุณได้อยู่บ้านนานๆแล้ว ถ้าไม่ให้คุณดูหนังแล้วจะให้ทำอะไรล่ะ จริงไหมล่ะครับ ซึ่งทุกวันนี้ก็มีแอปต่างๆมากมายสำหรับให้คุณได้ดูหนังจำนวนมาก ซึ่งคุณสามารถดาวน์โหลดมาติดสมาร์ทโฟนของคุณได้เลย และคุณยังสามารถดูหนังได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นซีรีส์เกาหลี จีน ไทย หรือหนังดังต่างๆ แทบจะทุกหมวดหมู่บนโลกใบนี้เลยก็ว่าได้นะครับผม วิธีที่สองก็คือการเล่นเกมครับ เรื่องนี้หลายๆคนคงไม่พลาดแน่ๆครับสำหรับคนที่ชอบเล่นเกม แต่สำหรับบางคนที่อาจจะไม่ค่อยได้เล่นเกมสักเท่าไหร่ก็ลองหาเกมสนุกๆลองเล่นดูก็ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เกมสำหรับสมาร์ทโฟนที่มีให้โหลดมาเล่นแบบฟรีๆก็มีเยอะแยะมากมายกันเลยนะครับสามก็คือการอ่านหนังสือ บางคนอาจจะไม่ชอบดูหนังหรือเล่นเกมก็ลองหาหนังสือมาอ่านก็ได้นะครับ เพราะว่าการอ่านหนังสือนั้นช่วยแก้เบื่อได้เป็นอย่างดี อาจจะเป็นหนังสือการ์ตูนสนุกๆหรือการ์ตูนขำๆตลกๆก็ได้ แต่บางคนก็ชอบซื้อหนังสือมาดองไว้โดยไม่ได้อ่านสักที ตอนนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับ ที่คุณจะต้องเอาหนังสือพวกนั้นออกมาอ่านบ้างแล้ว ข้อสี่ก็คือลองหัดทำเมนูอาหารที่ชอบดูนะครับถ้าใครชอบเรื่องกินแล้วล่ะก็นี่ก็ถือเป็นโอกาสดีเลยทีเดียวที่จะได้ลองทำเมนูอาหารที่ตัวเองอยากลอง ซึ่งคุณอาจจะเริ่มจากอาหารที่ทำได้ง่ายๆก่อนนะครับ ถ้าคุณทำไม่เป็นในยุคสมัยนี้แล้วคุณสามารถหาดูได้ใน YouTube มีให้ดูเยอะแยะมากเลยครับ ซึ่งการทำอาหารนี้ช่วยแก้เบื่อได้เป็นอย่างดีเลยนะครับผม ข้อห้าก็คือการทำความสะอาดบ้านและจัดระเบียบภายในบ้านของคุณ นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยแก้เบื่อเวลาที่ต้องอยู่ติดบ้านเป็นเวลานานๆหลายๆวันตรงไหนที่มันดูรกหูรกตาขวางหูขวางตา คุณก็ลองไปทำความสะอาดจัดเก็บสิ่งของให้เป็นระเบียบ ให้ดูแล้วสบายตาสักหน่อย ซึ่งการทำงานบ้านแบบนี้นอกจากจะแก้เบื่อได้แล้ว ยังเป็นการออกกำลังกายและทำให้บ้านดูสะอาดน่าอยู่ได้อีกด้วยครับผม ข้อหกจะเป็นการลองหาของเก่าๆไปบริจาคดูนะครับ แน่นอนว่ามีหลายๆคนที่มีของใช้ต่างๆเยอะแยะมาก และก็ไม่ได้ใช้ด้วยนะครับ โดยเฉพาะเสื้อผ้ากระเป๋าหรือของใช้อื่นๆแม้กระทั่งหนังสือก็ตาม บางคนมีเยอะจนไม่รู้จะเอาไปทำอะไร จนไม่รู้จะเก็บไว้ไหนด้วยซ้ำ ลองเลือกออกมาแล้วก็นำไปบริจาคให้กับคนอื่นที่มีความจำเป็นดูนะครับ นอกจากจะได้โละของเก่าออกไปแล้วก็ยังได้บุญอีกด้วย ข้อเจ็ดจะเป็นการจัดสวน ซึ่งเป็นวิธีที่ช่วยแก้เบื่อได้อีกเหมือนกัน ถ้าบ้านของคุณนั้นมีพื้นที่สำหรับปลูกต้นไม้ก็ลองหาอะไรมาปลูกดู ไม่ว่าจะเป็นดอกไม้ต่างๆ หรือถ้าหากคุณชอบการทำกับข้าวก็อาจจะหาพืชผักสวนครัวนำมาปลูกก็ได้นะครับข้อเจ็ดจะเป็นการฝึกหัดเย็บผ้าหรือการเย็บปักถักร้อยนั่นเอง นี่ก็เป็นกิจกรรมหนึ่งที่ช่วยแก้เบื่อได้เป็นอย่างดี ซึ่งคุณอาจจะลองหาเสื้อผ้าหรือกระเป๋าที่ขาดชำรุดไม่มากเกินไป ที่คุณสามารถซ่อมแซมเองได้ลองเอามาซ่อมซะเลย อาจจะเป็นการใส่ลวดลายต่างๆ เข้าไปด้วยเพื่อความสวยงาม หรือคุณอาจจะลองฝึกหัดทำการปักผ้าการถักไหมพรม ถ้าทำสวยก็อาจจะทำเป็นอาชีพเสริมและสร้างรายได้ได้อีกทางหนึ่งเลยทีเดียว ข้อ เก้า จะเป็นการทำงาน ดี ไอ วาย แบบง่ายๆ ด้วยตัวคุณเองนะครับ ซึ่งถ้าคุณชอบงานเกี่ยวกับ ดี ไอ วาย ทำของใช้หรือของเล่นง่ายๆ แล้วแล้วก็คุณลองหาข้อมูลจาก Google หรือคลิปวิดีโอใน YouTube ได้เลยนะครับ เพราะมีสอนเยอะมากๆ และยังทำได้ง่ายด้วยตัวคุณเองอีกด้วยสำหรับข้อ สิบ จะเป็นการลองหาคอร์สออนไลน์เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือจะเพิ่มทักษะความสามารถของตัวเองได้ ซึ่งคอร์สต่างๆ ก็มีทั้งฟรีและก็เสียเงิน คุณสามารถเลือกหาเรียนกันได้เลยครับ ถ้าหากคุณต้องการแบบง่ายจริง ๆ และก็ฟรีด้วยก็ลองหาดูใน YouTube ได้เลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการเรียนภาษาการใช้แอปเจ๋งๆ ต่างๆ ก็ล้วนน่าสนใจทั้งนั้น ข้อ สิบเอ็ด จะเป็นการออกกำลังกาย ซึ่งถ้าคุณเป็นคนชอบการออกกำลังกายอยู่แล้วยิ่งเข้าทางเลยนะครับ เพราะว่าการออกกำลังกายคุณสามารถทำได้ทุกที่ทุกเวลาโดยไม่จำเป็นจะต้องออกนอกบ้าน ก็สามารถทำได้เช่นกัน ยกตัวอย่างเช่น การเปิดเพลงมันๆแล้วก็เต้นตามเพลง หรือจะออกกำลังกายตามท่าทางต่างๆ ที่มีสอนตาม YouTube ก็ได้นะครับสำหรับข้อ สิบสอง จะเป็นการปฏิบัติธรรม นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ช่วยแก้เบื่อได้เช่นกัน และยังเป็นการฝึกสมาธิของคุณได้ดีอีกด้วย ถ้าคุณอยู่บ้านเฉยๆแล้วไม่รู้จะทำอะไรเลยจริง ๆ การสวดมนต์หรือนั่งสมาธิ แม้กระทั่งการเดินจงกรมก็ตาม ก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากเลยทีเดียวนะครับ มันจะทำให้จิตใจของคุณสงบลงได้ และทำให้มีสมาธิในการทำสิ่งต่างๆ ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ และเมื่อคุณได้รู้ถึง สิบสอง วิธีแก้เบื่อตอนอยู่บ้านกันแล้ว คุณก็ต้องติดตามช่อง YouTube นี้ไว้ด้วยนะครับ และให้คุณกดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆ ในครั้งต่อไป ขอขอบคุณที่รับชมวิดีโอนี้นะครับ สวัสดีครับ